โอเค ครับผมไปดูข้างบนว่า นี่เป็นอีกมุมกล้องฮะ นี่ครับโอเค มันใหญ่ไปไหน นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ สวยครับผม โอ้โหสุดยอดอลังการ ถ้าใครได้เห็นก็คงจะมีบุญนะผมว่า ไม้ต้นนี้ ครับผม ผมลงก่อนเนาะ วันนี้เราก็จะเดินทางกลับครับ แล้วก็ให้ดูเรื่อยๆ ครับสิ่งงามๆเรามาแล้วเรามาเพื่อสิ่งนี้ฮะ มาเพื่อต้นนี้เลยครับผม ให้ เอฟ ซี ได้ดู ถ้าอย่างนี้ไม่ใหญ่พอผมก็ ไม่รู้ว่าไงนะครับ เขาค้อนี่เทียบได้ฮะกับต้นนี้ ผมยังไม่เห็นครับผมอยู่นี่มาเกือบสี่สิบปีแล้ว ยังไม่เห็นเลยว่าใหญ่กว่านี้ <coughs> เอฟ ซี ทีมงานก็จะล่วงหน้าไปก่อนนะ ผมก็ จะเก็บงามๆให้ เอฟ ซี ดู ครับผมจะขึ้นไปอีกรอบนะฮะเพราะดูแล้วมันยังไม่สวย เดี๋ยวเอาแบบจัดจะครับผม จัดจะนี่ฮะใจเย็น นี่ครับ ก็เหนื่อยนะสิ ผมขึ้นสิบรอบแล้วตอนเช้าน่ะ
ยกไปข้าวเลยเหรอ
มีรูมีโพรงด้วย
บ่ ยกยกถอยหลังไปเลย รอนะ รอข้ามแล้วบ่
นี่ครับพี่ โอ้ ใหญ่พอไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะฮะ ลุงหวด Channel ครับผม
เดี๋ยวไอ้โจ้มันจะตายห่า
ป่าหนองแม่นาสุดเขตติดต่อ ป่าบ้านซับเปิบระหว่างหนองแม่นาซับเปิบ กึ่งกลางครับผมยี่สิบกิโลขึ้นฮะ นี่ครับผม ปู่ย่าขออภัยนะครับ มาหาภาพสวยครับ
ให้ขึ้นมา
ปู่ย่าที่นับถือปู่ย่าฮะ
นี่
นี่ครับพี่ สวัสดีครับพี่ จุกกูจุกกู โอเคครับ มาอีกครับเดี๋ยวมาอีก เอฟ ซี บอกได้ครับผมมาอีกฮะ เดี๋ยวมาดูบอกมาลองปีนเนี่ยผมบอกได้นะฮะ ห้าสิบคนหกสิบคนนี่หุ้มหมดเลยนะตอนนี้ฮะ ยิ่งไม้บนนี้มีรากไม้เยอะ ผม ใจเย็นครับ แสดงเองเลยฮะทีมงานเข้าไปกันหมดละ <coughs> เราล่วงหน้าไปก่อน เราเจาะทางไปเราจะลงทางใหม่ บางทีก็เหนื่อยไม่รู้จะพูดยังไงสิ พูดไม่ออก ดูสภาพแล้วกันนะเหนื่อย ใจไม่รักก็จบเลยครับ จะไปหวังมากไม่ได้ฮะ สิ่งตอบแทนเราต้องทำด้วยใจด้วยโอ๊ยโอ๊ย
ตรงนี้มาหน้ามึงนึกตรงนี้ ฮะ
โอ้
เนี่ยเนี่ย ต้นแกขึ้นมาเนี่ย
โอ้ ต้นเขาลังการจริง อ่ะลงไปล่างเลยทีมงาน อ่านี่ฮะพี่
มันมันจะมีช่องนี้ที่ขึ้นมาเนี่ย เนี่ยตรงนี้นะ
อีกต้นนะฮะ โอ้ ใหญ่ครับผม
อ้อมไกลยัง หมอยไก่เกียร์ ตักให้กูรอด หาลูกไม้
คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่ซี เราจะจะมาใหม่ฮะแล้วตอนนี้เราก็จะกลับ นะครับผม ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับผมมีความใหญ่ครับผม เราพยายามจะหาสิ่งดีๆ แปลกๆใหญ่ๆหนองแม่นาเขตเขาค้อในป่าซึ่ง เอฟ ซี อาจจะไม่รู้ว่าที่นี่มีอะไรเยอะแยะ ครับผม เดี๋ยว ครับเราก็จะลากันด้วยคลิปนี้ก่อนนะ เอฟ ซี ครับผม สวยๆงามมากทิ้งทวนจะจะลงล่างแล้วนะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะลำต้น โอ้เสียง เอฟ ซี ไปแล้ว เสียงเอ่อทีมงานนั้นนู่นนะต้นเขา ลงล่างเนาะยังไม่ไม่ตัดไม่ตัดภาพนี้ครับผมลงล่างอยู่สำหรับต้นไม้ก็โอเคนะฮะ เดี๋ยวก็จะจะไม้ครับผม เดี๋ยวเราไปเจอบอลใหญ่ครับผม เราจะไม่ยังไม่ตัดภาพนี้ฮะ จะอยู่ในคลิปนี้อยู่ เราจะตัดต่อครับผม ป่านี้มัน ซับซ้อนฮะ ถ้าพลาดก็ซับเปิบเลยครับเปิบชนแดนของตะเคียนเลยฮะถ้าพลาด ถ้าหลุดจากตรงนี้นะฮะไปสันนู้นทีมงานข้างหน้าแล้วสิเราจะลัดเลาะไปเรื่อยครับผมให้ดู ไปเรื่อยกันฮะยาวๆครับผมไหนๆก็มาแล้ว เอฟ ซี มาแล้วมาแล้วต้องเอาเต็มเต็มนี่ก็ยังพูดไม่ค่อยเก่งครับ เอฟ ซี ก็ ค่อยๆหัดท่านนู้นฮะเป็นเป็นถ้ำเป็นหลืบที่นี่น่าสวยงาม ครับผมไปเรื่อยฮะก็คลิปหนึ่งประมาณสิบนาทีก็ไม่ยาวนะ เอฟ ซี ก็สั้นบ้างยาวบ้างฮะตามเนื้อผ้าผมตามเนื้องานฮะ เจ๋ง ทีมงานข้างหน้าเราลงทางลัดครับผม เราก็ จะดูเนื้องานว่าสมควรจะปล่อยยาวหรือสั้นคลิปแต่ละคลิป แล้วแต่เนื้องานครับผมสวย ธรรมชาติฮะ มาเที่ยวได้เลยครับผมติดต่อได้เลยครับถ้าชอบผจญภัยสนุกสนุก นอนในป่าแบบ อย่างนี้ต้องมาเงี้ยช่วงหน้าหนาวครับผมป่าตาวพร้าวตาวจากเยอะที่นี่ฮะ ฮะลงมาเลยครับลงมาเลย ลงตรงเลยครับ นี่ก็ใหญ่นะครับพี่ นี่ฮะ ใหญ่มากพอสมควรอยู่ ลงตรงมาเลยครับไม่ต้องกลัว ตรงอย่างเดียวโอ้ย โอ้ครับเคยสวยๆงามๆเยอะสิ สวยมากครับผม ก็ไม่ต้องคิดมากฮะดูไปเรื่อย เอฟ ซี ก็ไม่ต้องคิดมากครับผมแต่ผมต้องคิดมากหน่อยฮะ <laughs> พอมันเป็นป่าครับผมมันรก ต้องค่อยๆสังเกตไปฮะเพราะว่าที่นี่ก็เป็น พวกสเปรย์เยอะฮะก็ถ้ามาก็แนะนำให้ใส่รองเท้าบูทรัดอย่างดีครับผมเพราะว่าหนึ่งงูพิษมันก็มีอยู่ทุกที่เลยครับในป่า แต่เราก็ป้องกันได้แล้วก็สัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่เขาไม่ทำอะไรหรอกฮะเขาก็อยู่ส่วนเขาเราอย่าไปยุ่งเขาก็แล้วกันนู่นนะ เอฟ ซี เป้าหมายเราที่ไปกลับวันนี้ฮะ นู่นนะเห็นช่องๆที่เรานอนคืนวันที่เรามาเนาะ นู่นครับเป็นเตียนนู่นฮะนู่นเลยฮะฝั่งน้ำเข็กอยู่กลาง ขยายให้ดูฮะนี่ก็ เอฟ ซี เพราะผมตาม เขาไม่ทันแล้วฮะครับผมคลิปนี้ก็อยู่แค่ตรงนี้ก่อนครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะขอบคุณมากสนใจติดต่อได้เลยครับผม